แม่หนิงเจอดราม่า
เจอดราม่า
เออ
เออเขาร้องไห้อยู่
แม่ร้องไห้ร้องห่มเราไม่รู้แม่
แค่บอกแค่ยังไม่รู้เรื่อง
อันนี้
อัปเดต
ยังยัง
เออแม่ได้อัปเดตได้อัปเดตกับชีวิตกับแม่บ้างไหม
ตอนนี้ยังเลยค่ะ
ผมวันก่อนผมก็กินข้าวกับแม่กับนิรินทร์
ไม่ร้องไห้
ก็
แต่ยังไม่มีเรื่องนี้
อ๋อ
ก็ อยากเป็นกำลังกำลังใจจะ
ว่างเลยสายตาตอนนี้คือก็ก็ก็เป็นกำลังใจให้แม่จ๋านะครับ ผมเชื่อว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันมันมันมีเหตุและผลของมัน แต่ก็แต่ก็ไม่ไม่ต้องเป็นกังวลเราก็ยังคง อยากถ้าเกิดว่ามีอะไรเร่งด่วนที่เราสามารถช่วยได้ เราจะไปอยู่ตรงนั้นในทันที มันเออมันทำให้ผมอยากไปตอนนี้เลย
อืม
จริง
เป็นห่วงเลยใช่ไหมเป็นห่วง
ไม่เพราะว่าเพิ่งรู้จริง
ใช่เพราะว่าตอนที่ผมกินข้าวกันน่ะเราคุยกันแค่อนาคตนิรินทร์เขาอยากเป็น อยากเป็น
ๆ
เคป๊อปอ่ะเป็นเป็นนักร้องอ่ะที่ที่เขาแบบใช่อยากเป็นไอดอลอ่ะไม่ได้คุยเรื่องเรื่องอะไรเลย ก็จะคุยแค่แบบเรื่องน้องน้องตอนนี้น้องอยากเดบิวต์นู่นนี่นั่นก็ไม่ไม่เลยเลยไม่รู้ รายละเอียดยังไม่เกิดไปเราไปหาแม่กัน
ๆได้แต่หลังจากนี้เดี๋ยวไปได้
ผมว่า ปัจจุบันเนี่ยพอพอเขาทุกอย่างในเรื่องของความ ความแรงอะนะความแรงของพี่หนิงอะ soft ลงมากเลยนะเขาเขาเขาใจดีมากเขาแบบอยู่หน้าสื่อเขาไม่ได้คิดแค้นหรือว่าคิดเอาเปรียบหรือว่าคิดแบบอะไรกับใครแล้วอะ หมายถึงว่ามันก็ไม่เคยมีหรอกแต่ว่าภาพสื่อที่มันดูรุนแรงสำหรับเขาอะมันมันหายไปแล้ว ความใจร้อนความแบบ ขี้วีนความแบบอันนี้มันมันหายไปหมดแล้วผมเลยไม่รู้ว่าเอ้าพอมันหายแล้วทำไมมันถึงมีคนที่แบบจะมาทำร้ายเขาไม่ดีไม่ดีเลย ใช่ใช่ใช่เป็นกำลังใจให้ครับ